กิโลกี่บาท
เขาขายแบบทองคำอะราคาขึ้นขึ้นลงลงอะแต่ละวันไม่เท่ากัน
เหมือนทองคำเลยเหรอ
แต่ละวันไม่เท่ากันอะเขาเข้าเครื่องอะ
อืม
ปกติเขาไม่เปิดให้ดูอีก
อืม
เขาจะโกงราคาโกงกิโลอีก
เออ
ผมจะพาคุณไปสัมผัสชีวิตช่วงสั้น ของสมชาย แช่ลิ้ม หรือสุจริตลังสี ที่เขาใช้ชีวิตไม่ต้องแย่งชิงใครในสังคม เหตุใดเขาจึงมาอยู่ที่นี่ มีคำถามที่เราอยากรู้ และมีคำตอบจากผู้ชายคนนี้แน่นอน
เป็นยัน
เป็นคนที่ไหน มายังไงถึงมาอยู่ที่นี่
ถ้าเริ่มตั้งแต่เด็กๆเขาตั้งชื่อสมชาย แช่ลิ้มนามสกุลแซ่ลิ้ม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสมชายเปลี่ยนมาเป็นสุจริตรังสีอยู่กรุงเทพ
อืม อยู่กรุงเทพ
มหานคร
เป็นคนกรุงเทพมหานคร
สมชายคนที่โลกลืม
ถ้าให้ปัญญาคนเนี่ยบางคนเขาก็ว่าคนโง่อะเสียรู้ให้ปัญญาคนเนี่ยบางคนก็ว่าคนโง่เสียรู้ มีอะไรก็บอกหมดนะ
ถ้าถังขยะนี่เขาจะดูทุกลูก เขาหากระป๋องหรือหาอะไรไม่รู้เหมือนกัน กระจกเอาได้อะไรก็เอาไปทำไมได้อะไรก็มองดูก็ผ่านไป ไม่เคยรบกวนพวกตลาดพวกร้านค้าประชาชนเลย ผมมาทำงานนี่6 ปี ก็เลยเจอตั้งแต่เขาทำงานอยู่เนี่ย6 ปี มาทุกวัน
ก็ชาร์จบัตรแล้วก็เก็บกระป๋องของเก่าแล้วก็กลับแค่นี้
เก็บยังไงกระป๋องเก่าเก็บตามถังขยะตาม
เก็บตามถังขยะบางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง กลับก่อนนะ
พี่เดินตามท้องถนนเนี่ยเขามองพี่ยังไงพี่รู้ไหม
โอ้เขาอยู่ในรถนะ
เออเวลาเขามอง
เขามองอะไรจะรู้หรอเขาอยู่ในรถนะ
อืม
บางทีเขาก็ถ่ายรูปอะไรพวกนี้
อืม
ใช้มือถือถ่ายเอา
อืม สนใจไหมเรื่องพวกนั้นเวลาคนมองพี่
อ๋อเป็นเรื่องส่วนตัวเขาทางสัญจรถนนไว้สัญจรเขาว่าขับรถไปอ่ะเป็นเรื่องปกติเห็นกันก็แป๊บเดียว
อืม อืม
เราก็เดินไปตามปกติ
อืม
เป็นทางสัญจร
แล้วพี่ใส่ใจกับการที่คนเขามองเราคิดว่าเราเฮ้ยเหมือนคนไม่สมประกอบเหมือนคนไม่อะไรเงี้ยพี่สนใจคำพูดนี้ไหม
ปกติก็ไม่สนใจอ่ะไม่ เก็บมาคิดมันก็ไม่ดีอ่ะจะว่าบ้าเขาไม่ใช่หมอเขาไม่ได้เรียนหมอมา
อืม
ขนาดหมอยังผิดพลาดนะต้องเป็นนักเรียนหมอก่อน
อืม
ต้องมีการศึกษา
อืม
อยู่ๆไปว่าบ้า
อืม
อย่างบ้าอย่างเงี้ยตำรวจไม่กล้าลงประจำวันนะ
อืม
ต้องให้แพทย์ตรวจก่อนนะ
อืม
ผิดกฎหมายนะ
อืม
อยู่ดีไปลงนะประจำวันนะเป็นตำรวจไม่ใช่หมอถ้าเรียนหมอมาก็อย่างหนึ่งเสนารักษ์อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ต้องเฉพาะทาง
อืม พี่สมชายทำไมพี่ต้องมีพระไว้อยู่บนหัวตลอดพี่
ก็ไว้สวดมนต์ไหว้พระ
พระนี่ต้องอยู่บนหัวไม่แขวนคอไว้อ่ะพี่
เราจะไปถมน้ำลายข้ามเศียรหรือว่าพูดตอแหลข้ามเศียรพระอะไรพวกเนี้ย นะ จะพูดจะกินเหล้าก็ดีกินเหล้าก็ข้ามเศียรพระ ด่าคนก็ด่าข้ามเศียรพระ ถุยน้ำลายก็ถุยน้ำลายข้ามเศียรพระ
อันนี้พี่ทำแบบนี้นานอย่างพี่ที่เอา
ก็
พระไว้บนหัว
เกือบ12 ปีอ่ะประมาณ12 ปี
ทำไมพี่ถึงเชื่อว่าถ้าเอาพระไว้บนหัวมันจะดีขึ้นหรือยังไงหรือว่าเราเป็นความศรัทธาของเรา
เราตั้งใจบูชาอย่างนี้ ใครจะว่าก็ช่างอ่ะเราไม่ได้ไปไว้ที่ประดับที่ข้อเท้าอะไรพวกเนี้ยนะ ที่คาดเอวอะไรก็ดีอ่ะ
เอ้าแล้วคนอื่นเขาจะไม่ว่าเอ๊ะ
เอาเขาคิดอย่างนั้นเขาอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ถุยน้ำลายข้ามเศียรพระพูดข้ามเศียรพระกินข้าวก็ข้ามเศียรพระ
ทำ
กินเหล้าก็ข้ามเศียรพระ ดูดบุหรี่ก็ข้ามเศียรพระทำไงอ่ะทางกายภาพ ทางกายภาพเป็นอย่างนั้นมันห้อยอยู่เงี้ยอยู่ตามปาก ใช่ไหม เราเข้าใจว่าบูชาก็บูชานะ เราไปว่าเขาไม่ได้ไปติเตียนเขาไม่ได้ ก็เคยบวชมาก่อน
เป็นพระหรือเป็นเณร
เป็นพระ บวชพระนี่แหละ
เขาเรียกว่าศีลแตกไหมอย่างนี้
เลิกห่มจีวรเลิกถือจีวรเราก็ไม่ได้บิณฑบาตแล้วเนี่ย
ภาพเขียนสีอย่างนี้พี่ใครเป็นคนเขียนนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเป็นพระน่ะเป็นพระเขาเขียนไว้เป็นยันอะไรพวกนี้
ทั้งหมดนี้เราไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนนะเป็นของเดิม
ภาพเขียนสีจิตรกรรมฝาผนัง อ๋อพระที่มาอยู่แล้วถูกไล่อ๋อหรือพี่ไม่ถูกไล่เหรอ
เขาให้หวยแล้วถูกไล่มีรถมาจอดเต็ม กีดขวางทางจราจร ตอนนั้นถนนยังไม่สี่เลนอย่างนี้ เป็นถนนเล็กๆ
พระก็เคยมาอยู่ที่นี่ให้หวยแล้วถูกชาวบ้านไล่หรือว่าเจ้าหน้าที่ไล่
ป่าไม้มาไล่
ป่าไม้มาไล่แล้วพี่ไม่ให้หวยเหรอ
โอ้เราไม่ใช่ เราไม่ยุ่งกับใครอะ
ตอนพี่มาอยู่นี่ใหม่ๆพี่เล่าให้ฟังหน่อยดิว่าตอนนั้นพี่กินอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงพี่
โอ้มันไม่มีกินอ่ะนะพูดง่ายๆไม่มีกิน หาเก็บใบไม้ข้างบนกินอ่ะเป็นพวกใบชักพลูมาใช้กรรไกรตัดเป็นเส้นเล็กๆอ่ะ
อืม
เท่าแบบ ยาเส้นอ่ะ
อืม
แล้วก็อัดใส่กระป๋อง
อืม
กินเข้าไป
อืม
พออยู่ได้อ่ะ
อืม
ประมาณ7 วันอุจจาระเป็นเลือดเลยอ่ะมันย่อยไม่ย่อยเท่าไหร่เพราะช่วงนั้นเราไม่มีหม้อไม่มีอะไร
อืม อืม
มองอะไรไม่เห็นบางทีก็งูเยอะอะไรพวกนี้
งูด้วย
ก็มีพวกงูพวกตัวเหี้ยอะไรพวกนี้
เข้าไปนะ บางคนอาจจะมองพี่เขาว่าเป็นคนไม่สมประกอบ บางคนอาจจะมองว่าคนไม่ครบ 32 บางคนอาจจะมองว่าเป็นคนเก็บขยะข้างทาง บางคนจะคิดยังไง ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจ
อ๋อปกติผมไม่สนใจใครอ่ะ เดินผ่านไปเลยอ่ะไม่ได้ศึกษาสายตาของคนมองยังไงอะไรเงี้ยบางทีก็เดินผ่านไปบางทีไม่รู้จักอ่ะคนแปลกหน้า บางทีมีดีก็มีดีบางทีไม่ดีก็ไม่ดี
เอาน้ำให้เอาน้ำเอาดึงออก
อะไร
นะเอาเสื้อ ดึงให้อ้าว อันนั้นเสื้อให้อ้าว ถุง มียาพารา มีสบู่ยาสีฟัน มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อันนี้ก็เยอะแล้ว
พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ โอ้ชีวิตอิสระจริงๆนะ ตรงที่พี่อยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เนี่ยเขาเรียกถ้ำพระกัน
ถ้ำพระใช่ไหมกระป๋องขยะอะไรที่พี่เก็บบ้างเลย ให้ดูได้ไหม
ก็พอใช้ได้ก็เก็บมากระติกก็เก็บมาถังสีก็เก็บมา
ทุกอย่างเก็บมาหมดข้างทาง
ถ้ามันสกปรกก็เก็บมาล้าง
อันเขาบอกอันนี้ก็เก็บมา อันนี้ก็เก็บมา โอ้ขออนุญาตนะ อันนี้ก็เก็บมา ก็ มาดูพี่เขาครับนี่อยู่ บนเพิงหิน ที่มองออกไปก็เป็นเพิงถ้ำนี่แหละ
เป็นทางน้ำไหลลงไปข้างล่าง
เป็นทางน้ำไหลเหรอ
เวลาฝนตกลงมาตรงนี้จะเป็นน้ำตก น้ำตกไหลท่วมลงมาเลย
เหรอ น้ำตกตรงนี้เลยเหรอ
เนี่ยจะไหลท่วมตรงนี้น้ำตก
ซ่าลงมาเลยเหรอแล้วพี่อยู่ยังไงเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นท่อขนาดใหญ่อะลงไปเนี่ยท่อขนาดใหญ่รถ10 ล้อวิ่งได้
โอ้
ลึกลงไปเรื่อยๆ
เป็นน้ำตกเลยตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นน้ำตกอะไหลลงมาก้อนหินใหญ่นะ
ตรงนี้เลยเนาะ ซ่าลงมาเลยโอ้โหบ้านมีน้ำตกด้วย
แรงอ่ะช่วงหน้าฝนแรงอ่ะ
หน้าฝนนี่วูบวูบเลยใช่ไหม
น้ำจะวิ่งมาแบบรถไฟเลยดังเสียงตุ๊กตุ๊ก
เหรอ เอาเวลาน้ำมาแรงๆพี่อยู่ยังไง
ก็ทนอยู่เอาอ่ะ อันนี้กั้นเอาไว้อ่ะถ้าไม่กั้นเอาไว้เนี่ยน้ำท่วมไปหมด
อ๋อต้องกั้นไว้ด้วย
ต้องกั้นเอาไว้กั้นเอาไว้สูงน้ำจะมาถึงนี่เลยอ่ะมันก็ท่วมมานี่เลยอ่ะ ต้องกั้นเอาไว้เนี่ยก้อนหิน
โอ้เสื้อผ้าเก็บยังไงเนี่ย
ก็เก็บกองขยะเนี่ย พอใช้ได้
พอใช้ได้เนาะ โอ้ อัศจรรย์ของมนุษย์ถ้ำจริงๆ
ก็ของเหลือใช้อะของชาวบ้าน
ของชาวบ้านเหลือใช้พี่ก็เก็บมา
ของโรงงานอุตสาหกรรมทั้งนั้นน่ะ
พี่ก็เก็บมาใช้นี่เลยใช้ได้มีอะไรบ้างที่ใช้ไม่ได้บ้างนี่
ก็ปกติก็พอใช้ได้
พี่อยู่ที่นี่ทั้งหมดมากี่ปีแล้ว
12 ปี
12 ปีพี่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
หาเก็บขยะพวกกระป๋องของเก่า ถ้ามีเศษตังเก็บเศษตังได้ก็ซื้อ น้ำแข็งหน่อย เพราะว่ามีกระติกใบละ10 บาทยังไงเนี่ยตอนนั้นสินค้าโรงงานทุกอย่าง10 บาทอะไร เขาใช้ครั้งเดียวก็ทิ้งมีน้ำแข็งอย่างเดียว
มาขอหรือมาซื้อ
ซื้อก้อนละ10 บาท อันนี้ต้องค้ำไว้ให้กระดูกเข้าที่
เอาไม่ได้ไปหาหมอเหรอ
ไม่ได้หาหมอน้ำป่าไหลหลากก้อนหินลื่นเป็นตะไคร่ ตกลงมาจากที่สูง เดินมาทุกวัน บางครั้งก็มีรถจอดอาจจะนั่งรถมานานๆครั้งหนึ่งมาชาร์จไฟหน่อย รังสี
ปัจจุบันนี้พี่อายุเท่าไหร่
56 ปี
56 ปีเกิดพ.ศ. 2510
ปีมะแม่
ปีมะแม่
วันที่20วันพุธ
จำวันเกิดของตัวเองได้ทุกอย่างจำบ้านเลขที่ของตัวเองได้ทุกอย่าง
ก็เกิดประมาณ 7:25 น.โรงพยาบาลหัวเจียวเขาระบุเอาไว้ อยู่ซอยเสนานิคม1ญาติพี่น้องก็มี8 คน
ใบสุทธิบัตรใบเกิดของพี่มีหมดเลยใช่ไหม
ก็มี อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน ถ้าวันนี้ให้เดินกลับบ้านพี่กลับไปถูกไหม
จะกลับไปทำอะไร ต้องถามว่ากลับไปทำอะไร
ไม่อยากกลับบ้านเหรอ
เอา ก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็สงบใจอารมณ์ได้
คนที่จะออกจากบ้านก็ต้องมีปัญหาเรื่องครอบครัวมีปัญหาเรื่อง พ่อแม่ไม่เอามีปัญหาเรื่องญาติพี่น้องไม่เอาอะไรเงี้ยแย่งสมบัติกันเนี่ย
อ๋อก็มีอ่ะไม่เอา เพราะพ่อก็ไม่เอาแล้วเนี่ยพอนั่งกินเหล้าตอนนั้นนั่งกินเหล้าอยู่ ระเบียงหลังบ้านชั้น2แล้วทุบสลบแล้วก็เอามาทิ้งตรงเกาะกลางถนน เขตบางบัว แล้วเราก็มาอยู่ทำพระแค่นี้
จำได้แค่นี้ มันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนชีวิตไม่อยากอยู่ในสังคม ที่เคยอยู่แล้วก็ออกมาอยู่ที่นี่ ตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ก็ผู้ชายคนนี้ผมก็ เจอเป็นครั้งที่2บนถนนหมายเลข21เดินทางระหว่าง แยกบ้านแยงไปหา วังทองก็เจอ ใครเดินผ่านมาเส้นทางนี้ก็จะเจอ พี่ชายคนนี้ เขาเดินอยู่ข้างถนนสิ่งที่ผมเจอเขาก็คือ เก็บกระป๋องเบียร์ขวดพลาสติก สิ่งของที่มันขายได้ก็เอาไปขายเพื่อมาแลกเป็นเงินที่จะเอามาประทังชีวิตตัวเอง
ก็มีพวกอาหารพวกเทนขายหน่อยก็พอแล้วครับพวกข้าวสารอะไรพวกนี้
เดี๋ยวของกินให้ก่อนเด้อพี่เด้อ เอาพี่ถือไว้ให้ผมหน่อย ไม่รู้มันติดหรือเปล่า อ้าวปลาปอง เดี๋ยวเอามาฝากเด้อ เดินทางนะสวัสดีครับ ข้ามถนนเองเด้อ ไม่เคยไปแบมือขอทานใคร
ดำเนินชีวิตไปอย่างเงี้ยไม่เคยแบมือขอทานใคร
ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมขอกินนู่นกินนี้หน่อยนะ ร่างกายของพี่สมชายอาจจะไม่ครบสมบูรณ์เหมือนกับคนปกติแต่หัวใจของเขาผมเชื่อว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งและเป็นคนที่เราอยากจะติดตามครับนี่แหละครับผู้ชายที่ทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตหนึ่ง อย่าพึ่งใครให้พึ่งหัวใจตัวเองครับ ก็ขออนุญาตพี่เขาแล้วพี่เขาก็ยินดีครับ ที่จะ ให้เราได้ติดตามเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เราต้องติดตามครับ
วันนี้ผมได้คุยกับสมชายในสิ่งที่มนุษย์เรามองข้าม ทั้งที่เราอยู่บนโลกใบเดียวกัน